สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องเที่ยวมุมสูง ดี ไอ วาย สารพัดช่างนะครับ ครับผมตัวนี้นะครับเป็นเตา ปิ้งย่างนะครับผมพอดีตอนนี้ผมแกะแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็คือผมจะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์ของถังปิ้งนะครับ มันขาดนะครับผม ทีนี้ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วก็เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย วันนี้นะครับเราก็ได้ มาซ่อมนะครับ เตาปิ้งย่างนะครับ ดีตอนนี้ลูกค้าบอกว่า เตาตัวนี้นะครับ ด้านด้านปิ้งนะครับ ไม่ร้อนนะครับผม แต่ว่าด้านต้มนี่ร้อนปกตินะครับ ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับ มันขาดนะครับผมอ่าตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อย ตอนนี้เราไป test กันเลยนะครับว่าการทำงานนะครับ มันจะร้อนเหมือนเดิมปกติหรือเปล่านะครับ เราเปิดเบรกเกอร์ได้เลยนะครับ โอเค จากนั้น เราก็ทำการเปิดได้เลยครับ เปิดฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีหม้อต้มเนาะ โอเค เราเปิดฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็เราลองเอาน้ำนะครับ น้ำมาใส่ดู สังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่ม มีความร้อนเข้ามาแล้วนะครับทำให้น้ำเดือดแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ในช่องเที่ยวมุมสูง ดี ไอ วาย สารพัดช่างด้วยนะครับ